โอเค สวัสดีครับ โอเค วันนี้นะครับผมสักครู่นะครับ โอเค เรียบร้อย อ่ะ สวัสดีครับ วันอังคารนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับ ตัวทองคำกันนิดนึงนะครับ จากชุดเมื่อวานนะครับ เรามองว่าทองคำเนี่ยจะสามารถขึ้นต่อได้นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยราคานะครับก็ได้กลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่หลุดไฮขึ้นไปแล้วนะครับ หลุดไฮขึ้นไปแล้วในชุดล่าสุดในช่วงเมื่อช่วงอีกอ่าสิบห้านาทีที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นราคาที่ทำไฮใหม่นะครับ ซึ่งอยู่ที่บริเวณ สามศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่ไฮที่สุดแล้วนะครับ ในณตอนนี้นะครับ ซึ่งบริเวณนะครับ แนวรับแนวต้านในวันนี้เนี่ย ในแนวต้านเนี่ยเราอาจจะต้องตีฟีโบหาแนวต้านกันนะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยเราหากันง่ายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาหาแนวเบื้องต้นนะครับ แนวเบื้องต้นนะครับ ในชุดของอ่าชุดของเมื่อวานเนี่ยเราวิเคราะห์ว่าเนี่ยราคาเนี่ยอาจจะมีการติดนะครับ มีการติดที่แถวบริเวณไฮซึ่งก็มีการติดขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แถวบริเวณสอง อ่า สามพัน นะครับ แล้วก็มีการเทลงมาชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นไป ซึ่งณตอนนี้เนี่ยต้องบอกอย่างตามตรงนะครับว่าราคาทองคำนะครับ เป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ รุนแรงมาก แต่ก็ให้ระวังนะครับในข่าวของนอกตารางนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่ราคาทองคำเนี่ยอาจจะร่วงลงมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาหาแนวกันคร่าวๆกันก่อนนะครับ มาหาแนวคร่าวๆกันนะครับ โดยบริเวณที่ผมจะให้นัยยะสำคัญนะครับ ในวันนี้นะครับ เป็นบริเวณ สองเก้าเก้าสี่ นะครับ เป็นแนวรับแรกนะครับ แล้วก็บริเวณนะครับ ต้านแรก อ่า รับแรกนะครับ รับแรก ที่อยู่บริเวณ สาม นะครับ ศูนย์ศูนย์หก นะครับ เป็น เบรกเอาท์ ขึ้นไปแล้ว ซึ่งตรงนี้นะก็เป็นแนวรับไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งบริเวณนะครับ อยู่ที่ สองเก้าเจ็ดแปด ซึ่งเป็นโลที่ค่อนข้างจะสำคัญ โดยในทิศทางในวันนี้เนี่ย ผมมองว่าถ้าหากว่าราคาเนี่ยมีการย่อลงมานะครับ มีการย่อลงมาปิดต่ำกว่า สามพัน ให้ได้ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะหาจังหวะเข้าเซลล์กันนะครับ แต่ถ้าในทิศทางนะครับ เขายังมีการหลุดไฮนะครับ โดยที่แบบยังไม่รู้ว่าจะไปจบที่ไหน เราอาจจะต้องนะครับ ตีฟิโบขึ้นไปนะครับ ตีฟิโบขึ้นไป อ่า อ่า บริเวณฟิโบนะครับ ก็อาจจะไปจบอยู่แถวประมาณ หนึ่งหนึ่ง ก่อนนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แถวโซนบริเวณนี้นะครับ หรือถ้าเราตีอีกชุดหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับ โดยผมจะตีตั้งแต่ชุดนี้ก็ได้ เอาบริเวณ swing high low นะฮะ swing high นี้ก็ได้ ซึ่งก็จะไปจบอยู่แถวนี้ แล้วก็เรียบร้อยขึ้นไปแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยชุดเนี้ยมองว่าจบแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะตีไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะตีไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาเราตีใน time frame เนี่ยเราตีชุดใหญ่ไว้สักนิดนึงนะครับตีชุดใหญ่ไว้สักนิดนึง โดยผมจะตีแถวบริเวณนี้ถ้ามองในตามตรงนะครับ บริเวณ high สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับผมจะไปจบแถวประมาณ สิบห้า นะครับแต่ถ้าเกิดนึกติดหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยก็อยู่แถวบริเวณ สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับแต่ให้ทำนัยยะไว้นะครับนัยยะเส้นนี้ไว้นะครับก็เผื่อว่าเป็นแนวต้าน ได้เช่นกันนะครับตอนนี้ในทิศทางเนี่ย ยังมองว่า เรามองเนี่ยมองย่อบายกันก่อนนะครับในทิศทางวันนี้นะครับมองย่อบายแต่การที่จะย่อบายในสำหรับวันนี้เนี่ย เราอาจจะต้องรอให้เขามีการย่อลงมาก่อนนะครับ ย่อในณที่นี้คือย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับไม่ได้แปลว่าเขาจะย่อเพื่อลงต่อ โดยที่จะลงต่อเขาก็มีเงื่อนไขเช่นกันนะครับผม อ่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรานะครับรอจังหวะเขาย่อมาตรงไหนนะครับเราอาจจะหาจังหวะที่เร็วที่สุดนะครับโดยอยู่ที่บริเวณนะครับ สามพัน นี้ก็ได้นะครับซึ่งเป็นบริเวณแนวรับแรกของในชุด เอ็ม สิบห้า เราอาจจะเป็นในมุมมองในภาพนี้ก็ได้เช่นกันนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเซฟขึ้นมาอีกหน่อยนะครับก็จะมีแถวบริเวณ สองเก้าเก้าสองเก้าสาม แถวบริเวณนี้เนี่ยผมจะให้นัยยะสำคัญไว้นะครับแถวนี้นะครับ โดยที่ เอส แอล เนี่ยไม่กี่ร้อยจุดเองนะครับ เราสามารถ รอให้เขาย่อมาในชุดนี้ก่อน นะครับเราถึงจะบายก็ได้นะครับแต่ถ้าถามว่าให้ผมบายในบนยอดนี้ ถามว่ามีความเสี่ยงไหม แน่นอนครับมันมีความเสี่ยง ความเสี่ยงในณที่นี้คืออะไรนะครับเมื่อเราทำการบายที่ยอดนะครับ โดยที่เรา ยังไม่รู้ว่าจุดเนี่ยวิ่งสิ้นสุดไปถึงที่เท่าไหร่เนี่ย ค่อนข้างจะมีความสูงนะครับความเสี่ยงเนี่ยสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเรารอนะครับเราต้องรอ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอดใจไม่ไหวนะครับผมอยากเป็นคนแรกนะครับที่บายที่ไฮนี้ นะฮะ ก็ต้องแนะนำว่าถ้าเกิดจะบายตรงนี้ท่านจะอาจจะต้องมี เอส แอล ที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ อ่าอาจจะต้องมีทิศทาง เอส แอล ที่กว้างหรือเก็บตามฟิโบนะครับ อันนี้ในภาพของทิศทางถ้าเกิดว่าท่านอยากจะบายที่ยอดนี้เป็นการ follow นะครับอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าในทิศทางเนี่ยมันเป็นในฝั่งของขาบาย แต่การจะบายให้ได้เปรียบนะครับผมก็แนะนำว่าให้บายบริเวณที่เขามีแนวรับดีกว่าครับ จะค่อนข้างจะปลอดภัยกว่านั่นเองนะครับผมส่วนคนที่จะเล่นแนว safe ที่สุดนะครับถ้าย่อมาบริเวณแถว สองเก้าเก้าสาม เก้าสี่ เนี่ย เป็นบริเวณที่ผมจะเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการรอให้เขาย่อมาก่อนนะครับ โอเคในแผนของฝั่งขา buy เนี่ยผมจะให้ไว้ประมาณนี้นะครับใคร cap เนี่ย cap ไปก่อนเลยนะครับในภาพของฝั่งของขา buy นะครับก็มีนัยยะแค่ประมาณนี้ ส่วนนะครับในฝั่งขา sell ก็อย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่าอะไรเมื่อมีการซื้อขายกันมากๆเนี่ยมีคนเก็บราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างอยู่ในบริเวณโซนนี้ได้เนี่ยสุดท้ายนะครับราคาเนี่ยอาจจะมีการย่อเกิดขึ้น ย่อในณที่นี้คืออะไร เป็นการย่อเทขายทำกำไรในระยะสั้นนะครับถ้าหากว่าราคาเขาหลุดบริเวณ สองเก้าเจ็ดเจ็ด ได้นะครับอันนี้ชุดนี้เราอาจจะมองว่าเริ่มมีพละกำลังในฝั่งของขา sell ชั่วคราวนะครับชั่วคราวแค่เท่านั้นส่วนถ้าจะมีปัจจัยหนุนทำให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถลงต่อได้ก็มีข่าวแค่ข่าวเดียวครับเป็นข่าวประกาศยุติสงครามนะครับรัสเซียยูเครนอันนี้เนี่ยข่าวนี้ก็จะ action กับตลาดค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นในฝั่งของขา sell เนี่ยก็ถือว่ามีความได้เปรียบในข่าวนอกตารางอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่ายังตกลงข้อตกลงเนี่ยยังตกลงกันไม่ได้นะครับก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ย bounce กลับขึ้นไปเมื่อเขาย่อลงมาก็จริงครับแต่สุดท้ายถ้าเกิดว่าคนไม่เล่นข่าวนี้เขาก็ดันกลับขึ้นไปเช่นเดิมเพราะว่าอย่าลืมมันมีข่าวของเอ่อเกี่ยวกับสงครามทางการค้าอีกนะครับซึ่งค่อนข้างจะสนับสนุนทองคำนะครับในช่วงนี้ไม่ว่าก็จะเป็นข่าวของทะเลจีนใต้อีกนะครับแม่ข่าวช่วงนี้นี่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับมีแต่หนุนทองคำทั้งนั้นเลยนะครับโอเคบริเวณแนวรับแนวต้านในวันนี้เนี่ยผมให้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับโดยที่มีจุดที่นัยยะสำคัญเนี่ยแถวบริเวณฟิโบนะครับบริเวณ สามศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งหก เนี่ยค่อนข้างจะมีนัยยะถ้าหากว่าราคาทองคำเนี่ยมีการย่อกลับลงมานะครับจุดบายแรกเราก็จะอยู่แถวประมาณ สามพัน ถ้วนนะครับแถวบริเวณนี้นะครับก็อาจจะเป็นในมุมมองภาพนี้ก็ได้แต่ให้เฝ้าระวังแค่นั้นเองนะครับถ้าจะบายที่ยอดท่านอาจจะต้องมี เอส แอล ที่ค่อนข้างชัดเจนนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยลากลงไปได้เนี่ยถ้ามีการกลับตัวจริงๆแล้วนะครับราคาทองคำอาจจะต้องหลุด สองเก้าเจ็ดเจ็ด ให้ได้ก่อนซึ่งเป็นบริเวณรับที่สำคัญนะครับรับที่สำคัญโดยที่เขาหลุดบริเวณนี้ได้เนี่ยเขาอาจจะไปเทส สองเก้าห้าห้า ซึ่งเป็นบริเวณที่เขามีการ break high ขึ้นมานะครับบริเวณโซนนี้เนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนะครับเราเลยมองในทิศทางนะครับในฝั่งนี้ก่อนแต่ให้ให้ระมัดระวังนะครับในช่วงของค่ำคืนนะครับของช่วงตลาดอเมริกาเข้าเนี่ยเขาอาจจะมีการย่อก่อนหรือว่าวันนี้ทั้งวัน นะครับเขาอาจจะย่อลงมา แถว เก้าสิบสี่ หรือลึกสุดก็แถว แปดสอง แปดสาม แถวบริเวณโลเก่า ซึ่งแถวนี้ถ้าเกิดว่าเขายังอยู่ในกรอบ ระยะนี้ได้เนี่ยแปลว่าเขากำลังรออะไรเขากำลังรอปัจจัยข่าวอยู่นะครับซึ่งก็จะมีตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับในวันของพฤหัสนะครับซึ่งเป็นการประชุมนะครับของเฟด ก็ อาจจะพักข่าวแล้วรอ ในช่วงนั้นก่อนนะครับระยะทองคำเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยยังยืนอยู่ในโซน สามพัน ได้นะครับเขาอาจจะมีกรอบที่กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยที่เขาอาจจะขึ้นไปทำไฮนะครับแล้วมีการย่อลงมา ถ้าไม่หลุด สามพัน นะครับเขาก็จะยังคงยึกยักอยู่แถวบริเวณโซนนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นโซนที่ค่อนข้างจะใช้จิตวิทยาสูงพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนเนี่ยสะสมราคาเซลล์แถวนี้ได้เนี่ย ยังไงวันนี้ทองคำเนี่ยผมมองว่ายังลงยาก เป็นการลงแค่ย่อทำกำไรในระยะสั้นแค่นั้นเองนะครับในทิศทางผมยังมองเป็นฝั่งของขาบายเป็นหลักไปก่อนนะครับวันนี้เราก็อาจจะรอย่อบายตามทิศทาง ไปก่อนและกันนะครับ โอเคทีนี้เราอัปเดตนะครับเรื่องทองคำไว้ เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว เรามาดูในตัวดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย กันนิดนึง แน่นอนครับ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยเริ่มมีการฟื้นนะครับ การฟื้นครั้งเนี้ยไม่ได้แปลว่าทองคำเนี่ยจะสามารถลงได้เลยนะครับ เป็นการฟื้นระยะชั่วคราว ถ้าหากว่าราคาเนี่ย ยังฟื้นและยังไม่สามารถผ่านแนวต้านที่สำคัญของดอลลาร์ได้เนี่ยแถวบริเวณ หนึ่งศูนย์สามจุดหก ได้เนี่ย สุดท้ายนะครับสุดท้ายถ้าหากว่าเขามีการ เด้งขึ้นมานะครับ แล้วไม่ผ่านจุดบริเวณนี้ได้เนี่ย สุดท้ายนะครับทองคำเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ การย่อขึ้นชุดเนี่ยทำให้การชะลอตัวของทองคำก่อนนะครับเป็นแค่การชะลอตัวของทองคำไม่ได้แปลว่าจะลงเลยนะครับการที่จะทำให้ทองคำเนี่ยลงได้เลย นะครับนักลงทุนนะครับต้องมีมุมมองที่สะสมพันธบัตรที่ค่อนข้างจะสูงนะครับอาจจะมีการเด้งขึ้นมาขนาดนี้ได้เลย อันเนี้ยถึงจะมองว่าปัจจัยทองคำเนี่ยเริ่มมีปัจจัยเริ่มมีพละกำลังในฝั่งของขาเซลล์เพราะคนเทขายทองคำเพื่อไปถือดอลลาร์นะครับแต่ในทิศทางตอนนี้ผมมองว่า <coughs> มันยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับเรามองแค่ภาพระยะสั้นนะครับเพราะจริงๆแล้วในตัวของดอลลาร์เองนะครับก็ยังเป็นในทิศทางของฝั่งขาลงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ยังมองทองคำเนี่ย สามารถขึ้นต่อได้ นะครับผม โอเคสำหรับตัวดอลลาร์เนี่ยผมให้นัยยะไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครทันเนี่ยก็เข้ามาแคปไว้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นไปนะครับ ก็เป็นการย่อของราคาทองคำนะครับ ถ้าเกิดว่าชนแล้วไม่ผ่านมีการย่อกลับสุดท้ายราคาทองคำก็จะกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ให้มองในทิศทางของขาขึ้นไปก่อนนะครับผม ส่วนดัชนีนะครับดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์เนี่ยโอ้โหเริ่มมีการฟื้นตัวอย่างค่อนข้างที่จะชัดเจนพอสมควร ในวันที่ผ่านมานะครับ ก็เรียกว่ามีการเบรกเป็นขาขึ้นแล้วนะครับทำให้ราคาเนี่ยสินทรัพย์ต่างๆ ถึงราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว NASDAQ เองนะครับก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับเริ่มมีการ ทำโลใหม่นะครับทำโลที่สูงขึ้นกว่าโลเก่านะครับ ก็ในทิศทางนะครับก็ยังเป็นผลบวกกับทองคำเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม โอเคทีนี้เราสรุปตัว NASDAQ เอส แอนด์ พี เรียบร้อยแล้วนะครับเรากลับเข้ามาสู่ทองคำเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราวันนี้นะครับเราจะมองทองคำในภาพใหญ่ๆกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปเนี่ยเขาอาจจะขึ้นเพราะว่าสงครามนะครับเพราะว่ารัสเซียเนี่ยได้ทำการโจมตีแล้วยึดฐานที่มั่นไว้ที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ราคาทองคำในช่วงเช้าเนี่ยขึ้นไปได้นั่นเองนะครับแต่ทางถ้าในทางเทคนิคนะครับถ้ามองในทิศทางทางเทคนิคเนี่ยแน่นอนครับเราก็ต้องมองย่อบายนะครับแต่การย่อบายของเราก็คือให้เขาย่อลงกันนะครับให้เขาขึ้นไปนะครับให้เขาขึ้นไปก่อนนะครับเราอย่าไปพึ่งไปสวนเขานะครับอย่าพึ่งไปกด sell ผมจะเป็นผู้กล้ากด sell แถวบริเวณนี้อย่าพึ่งทำนะครับ ยังไม่แนะนำให้ทำในจุดจุดนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยสามารถหลุดขึ้นไปบริเวณไฮเก่าได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าหลุดขึ้นไปบริเวณฟิโบนะครับตามฟิโบเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาขึ้นต่อ นะครับขึ้นต่อรุนแรงด้วยนะครับผม อ่าทีนี้เราก็ให้นัยยะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโดยบริเวณที่จะจบเนี่ยถ้าเราตีในฟิโบของ เอช หนึ่ง เนี่ยก็อาจจะจบอยู่แถวประมาณสามศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับสามศูนย์หนึ่งหนึ่งโดยไม่เกินนี้ นะครับส่วนถ้าเกิดว่าไปไฮสูงสุดเลยนะครับบริเวณสามศูนย์สองหก ก็มีนัยยะเช่นกันนะครับ โดยผมจะให้บริเวณโซนกว้างๆนี้ไว้ซึ่งเป็นบริเวณที่ตามฟิโบนะครับใน time frame ใหญ่และ time frame เล็กนะครับผม โอเค โดยที่นัยยะคร่าวๆเนี่ยเราจะหาแนวต้านได้แค่ในฟิโบเท่านั้นนะครับถ้าหลุดนอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ยเราอาจจะยังหาไม่ได้นะครับ ก็ต้องตามนี้ไปก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรานะครับมาดู ตัวปฏิทินเศรษฐกิจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มีข่าวอะไรกันบ้างนะครับใน วันนี้นะครับในวันนี้ว่ามีข่าว เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมกันเลยนะครับวันนี้เนี่ย ข่าวแดงนะครับเป็นข่าวแดงช่วงประมาณทุ่มครึ่งครับใบอนุญาตก่อสร้างนะครับแล้วก็ ราคาการนำเข้านะครับเทียบเดือนต่อเดือนนะครับอันนี้เป็นข่าวส้มนะครับแล้วก็รายงานจำนวนที่อยู่อาศัยเริ่มสร้างนะครับถ้าถามว่าข่าววันนี้เนี่ย รุนแรงไหมผมบอกว่าไม่น่ารุนแรงนะครับ จริงๆแล้วข่าวช่วงนี้นะอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ทุกๆวันนะครับว่าช่วงนี้นะข่าวมุมมองเป็นในทิศทางของฝั่ง ปัจจัยนอกนะครับข่าวนอกตารางซะมากกว่านะครับโดยที่มีผลกระทบกับทองคำเนี่ยค่อนข้างจะสูงพอสมควรไม่ว่าจะเป็นข่าวสงครามสงครามทางการค้านะครับหรือว่ามีอัตราดัชนีนะครับดอกเบี้ย นะครับในไหนก็ตามเนี่ย ในทิศทางเนี่ยปัจจัยภายนอกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับทองคำช่วงนี้ต้องเฝ้าระวัง นะครับอย่าชะล่าใจนะครับว่าราคาทองคำเนี่ย เขาจะลงได้ในเร็วๆนี้ ก็อย่าพึ่งนะครับการการเทลงมาในชุดนี้ก็อาจจะเป็นแค่การย่อนะครับหรือว่าเขาจะเทลงมาลึกจริงๆเนี่ย เพื่อมาทำโลนะครับทำโลที่ต่ำลงกว่าโลเก่าเนี่ย ก็สามารถทำได้เช่นกันโดยมีโลที่มีนัยยะนะครับมีนัยยะจริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าจะจบ เอช สี่ ได้เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าเขาย่อมาจริงๆนะครับย่อมาให้เราเนี่ย ก็อยู่แถวบริเวณ สองเก้าเจ็ดสอง นะครับซึ่งเป็นบริเวณรับที่สำคัญที่สุดในณตอนนี้นะครับเพราะว่าถ้าหลุดบริเวณนี้ไปได้เนี่ยภาระกำลังในฝั่งของขาเซลล์เนี่ยจะเริ่มกลับมานั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าราคาใน เอช สี่ เนี่ยกลับลงมาทำโลได้นะครับหรือว่าทำโลที่ต่ำลงนะครับตอนนี้ก็จะเป็นในทิศทางของฝั่งขาเซลล์เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบแต่ณตอนนี้นะครับราคาทองคำเนี่ยได้หลุดไฮขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณ สามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งเป็นบริเวณที่ โอ้โห หลุด Fibo นะครับจะหลุด Fibo ของเราแล้วนะครับโดย Fibo ต่อแนวถัดไปของเราเนี่ยอยู่ที่บริเวณ สามศูนย์หนึ่งห้า นะครับซึ่งเป็นบริเวณที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับแม่วันนี้เราอาจจะไม่ได้ออเดอร์กันนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างพุ่งที่จะแรงไปพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรารอให้เขาย่อมาก่อนโดยที่ถ้าเกิดว่าถึงแนวนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าสามารถทำการ sell ได้หรือเปล่าแต่ณที่นี้ผมบอกเลยว่าอย่าพึ่งสวนเขานะครับเพราะว่าราคาที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เป็นข่าว ตัวเลขเศรษฐกิจแต่เป็นข่าวนอกตารางนะครับเป็นข่าวสงครามเพราะฉะนั้นระมัดระวังในการเทรดนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าราคาเนี่ยมีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับซึ่งมันเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับในช่วงห้า อ่า สามสี่ ปีก่อนนะครับมีการพุ่งขึ้นมาทำไฮแบบนี้แล้วก็มีการพุ่งต่อขึ้นไปอีก ห้าหกพัน จุดซึ่งมันก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นโปรดระมัดระวังนะครับผม โอเคในฝั่งของวันนี้เนี่ยผมก็สรุปนะครับในตัวของชุดทั้งข่าวนะครับแนวรับแนวต้านของวันนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอนี้ไว้นะครับไว้เป็น แนวทางนะครับเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขออนุญาตนะครับจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่ามีข่าวหรือมีอะไรเพิ่มเติมผมจะรีบแจ้งให้ทราบอย่างทันท่วงทีนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ เก้าโมงครึ่งนะครับผมพรุ่งนี้ นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ